เผาแรมห้องร้อนๆครับผม 30C ผมไม่เปิดแอร์นะ นี่ ห้องเปิดอยู่ DC RAM วันก่อนอัปเกรดพัดลมหม้อน้ำด้านหน้า 3 ตัวด้านหลัง 3 ตัวเป็น 6 มาดูผลที่ได้ครับผม DDR5 8400 CL30 นี่นะ burn-in อยู่ นี่ 129% mem test นี่นะครับผม CPU PBO เรียบร้อยแล้ว แรมทองลงน้ำ ดูไฟแรมก่อนครับผม 1.84 โวลต์นะครับ ที่ผมตั้งจาก BIOS มานะ อุณหภูมิต่ำสุด 32.8 สูงสุดประมาณ 35.8 ครับผม นี่ run อยู่นะครับผมนี่ เออ แปลกดี ไม่คิดนะครับว่า 8,400 CL30 ไฟขนาดนี้จะเผาแรมในห้องแบบไม่เปิดแอร์ได้ครับผม โอ้โห ถือว่าคุ้มละนะครับ ที่จัดการเรื่องหม้อน้ำแรมใหม่ เพิ่มพัดลมเข้าไป